เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อจีอัน เธออาศัยอยู่กับลุงตั้งแต่ยังเด็ก แต่วันนั้นลุงเธอเสียชีวิตอย่างลึกลับ และทิ้งมรดกไว้ให้ 187 พันล้าน ระหว่างทางไปรับร่างของลุง จีอันกลับจำครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบกับลุงของเธอได้ จู่ๆลุงก็มาที่บ้านโดยไม่ทราบสาเหตุ และติดตั้งหน้าต่างนิรภัยภายในห้อง จีอันไม่ค่อยพอใจ เพราะลุงมายุ่งกับห้องนอนของเธอ แต่ลุงหูหนวกและทำได้แค่เข้าไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า หากตกอยู่ในอันตราย แม้แต่กระสุนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แค่เธออยู่ที่นี่แล้ว เธอก็จะปลอดภัย ทำไมหนูจะเจอกับลูกกระสุนด้วย ลุงไม่ได้อธิบายอะไร สุดท้ายก็เตือนจีอันให้จำรหัสของเขาให้ดี 22519014 จีอันไปที่ห้องดับจิตและระบุตัวศพของลุง โดยปกติแล้วคนที่ฆ่าตัวตายจะชอบกรีดข้อมือ แต่ลุงกลับใช้มีดฟันคอแต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วมันก็เหมาะกับลุงดี พอดูไปมาจู่ๆจีอันก็ค้นพบลุงมีรอยสักเพิ่มบนแขนของเขา มันเขียนว่าช่วยในการฆ่า เมื่อจีอันกลับถึงบ้าน เธอได้พบกับเพื่อนสมัยเด็กอย่างจองมินโดยบังเอิญ จองมินบอกว่าเขาทำงานให้กับลุงของเธอ จีอันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และยังบอกอีกว่าลุงมีแผนที่จะสร้างเว็บไซต์ใหม่จำหน่ายท่อน้ำเกษตร จนกระทั่งถึงตอนนั้น จีอันเพิ่งนึกได้ว่าเธอไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับลุงที่เธออาศัยอยู่ด้วยมานานกว่า10 ปี จองมินอาสาทำความสะอาดห้องน้ำให้ ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นตู้ที่มีรอยเลือด พอเปิดประตูตู้ออกเขาพบว่ามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอยู่ข้างใน ในเวลาเดียวกันจีอันก็ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูแล้ว ในงานศพของลุง หลังจากงานศพจีอันก็กลับไปที่บ้านลุง สุดท้ายแล้วลุงเป็นอะไรกันแน่ สุดท้ายแล้วลุงเป็นอะไรกันแน่ เห็นได้ชัดว่าแกล้งทำเป็นมีความสุข หนูจะอยู่คนเดียวได้ดีได้ยังไง จีอันจมอยู่กับความเสียใจ จองมินเปิดประตูเข้ามาแล้ว ยื่นโทรศัพท์ให้ พอจีอันเปิดดูก็เห็นข้อความโอนไปแล้ว 70 ล้าน เมื่อไหร่จะได้ของ
是能拿到。
ในท้ายที่สุดต้องใช้เงินถึง 70 พันล้านวอนในการซื้อท่อน้ำจำนวนมาก ในขณะนี้โทรศัพท์มีเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ปรากฏว่ายอดบัญชีมีถึง 18.7 พันล้านวอน จีอันรู้ว่าลุงไม่สามารถทำเงินได้มากขนาดนั้น กับแค่การขายท่อน้ำ ทั้งสองคนตรวจสอบเว็บไซต์ที่ลุงขายของ จองมินวิเคราะห์เว็บไซต์อย่างถี่ถ้วน ค้นพบเว็บไซต์ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเรียกว่าการสนับสนุนการฆาตกรรม สิ่งที่ขายไปคืออาวุธผิดกฎหมาย จีอันคิดว่าลุงของเขาเป็นพ่อค้าอาวุธ พอเปิดหน้าต่างขึ้นมา ก็แจ้งเตือนขึ้นว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่จีอันตัดสินใจปิดเว็บไซต์และขอให้อีกฝ่ายรายงานบัญชีเพื่อคืนเงิน ไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะถามคืน จองจินมันตายจริงๆใช่ไหม จองจีอันจึงตอบว่าวันนี้เธอจะตายแน่นอน เห็นอย่างนั้นจองมินก็รีบปิดมันแล้วบอกว่าผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้ว เพื่อไม่ให้จีอันสนใจ แต่แล้วกริ่งประตูก็ดังขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นครูสอนภาษาจีนของลุง วันนี้มีนัดซื้อรองเท้า จีอันลังเลโดยไม่รู้ว่าจะเปิดประตูดีไหม ทันใดนั้นก็มีข้อความมา ขอให้เธอไม่ตายในมือของคนอื่นผู้หญิงที่อยู่นอกประตูเคาะดังขึ้นกว่าเดิม เริ่มเคาะประตูอย่างเร็ว ในเวลาเดียวกันก็มีโดรนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า
同时，天空突然出现了几架无人机，正。
หญิงสาวอยู่บ้านคนเดียว แล้วจู่ๆก็พบว่าล็อกประตูถูกเปิดออก เด็กชายมองผ่านตาของแมวเพื่อดูว่าใครกำลังจะมา แต่วินาทีถัดมา ประตูเปิดออกและมีชายแปลกหน้าเข้ามา แต่ทว่าก่อนที่ชายคนนั้นจะเข้ามาใกล้เขาก็ถูกดึงออกจากประตูเสียก่อน และได้รับบทเรียนอันโหดร้าย เสียงข้างนอกทำให้เธอกลัว หลังจากการสู้รบชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนของลุงเข้ามาเขาบอกให้เธอเข้าไปในห้องก่อน แล้วยังออกไปต่อสู้กับคนอื่นข้างนอก หญิงสาวเปิดประตูด้วยความสงสัย ก็เห็นว่าเขาเพิ่งปกป้องเธอ ถูกมีดตัดแขนของเขา เด็กชายกลัวมากจนตัวสั่น ไม่นานก็มีชายสองคนเข้ามาในห้องนอน แต่ไม่มีวี่แววของหญิงสาวเลย ผู้ชายกำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเตียง จากนั้นก็สังเกตเห็นว่าผ้าม่านขยับ เขาเปิดม่าน เห็นว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆซ่อนตัวอยู่ข้างนอกจริงๆ ไม่ผิดอย่างแน่นอน แกเป็นหลานของจองจินมาจริงๆ นี่แกอยากจะล้มลงจากตรงนั้นไหมสามารถตายได้ทันทีหรือกลายเป็นคนพิการ
용신될 수 있다니까.
ไม่ต้องมาบ้านลุงคนนี้หรอก โอเค รีบหน่อยนะ หญิงสาวปล่อยมือและล้มลงทันที ต่อหน้าชายคนนั้น โชคดีที่เด็กล้มลงบนโซฟาด้านล่าง โดยไม่ได้ตั้งใจ และคนนั้นก็หนีไปได้ โดยมีชายสองคนตามหลังมา หญิงสาวทำได้เพียงวิ่งไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวัง ทันใดนั้นเธอก็ถูกรถชน โดยไม่ได้ตั้งใจ เห็นผู้คนมากมายเดินผ่านไปมารอบตัว ฆาตกรที่ไล่ตามต้องยอมแพ้ จีอันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อเขาลืมตาก็เห็นสัตว์แท้อยู่มือที่ถูกตัดขาดเดินไปข้างหน้าเธอ ขณะที่สัตว์ร้ายกำลังจะอ้าปากเปื้อนเลือด จู่ๆจีอันก็ตื่นจากความฝันของเธอ ในเวลาเดียวกันมือสังหารก็มาถึงนอกห้องของโรงพยาบาลด้วย แต่เมื่อเธอเข้าใกล้เตียงในโรงพยาบาลจีอันก็หายตัวไป จีอันได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามเธอ เขาจึงแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องดับจิต จีอันได้ยินเสียงของชายคนนั้นอยู่ข้างนอก แค่ต้องเปิดประตูห้องเก็บศพ เมื่อชายคนนั้นเข้ามาใกล้ หญิงสาวนอนอยู่ข้างร่างกายแต่พลิกกลับบังเอิญขยับผ้าขาวที่คลุมตัวไว้ และทันใดนั้นก็พบว่าเป็นแม่ของเธอ เสียงการต่อสู้ข้างนอกทำให้จีอันกอดแม่ของเธอแน่น แต่เนื่องจากอุณหภูมิต่ำเกินไปทารกจึงค่อยๆตกอยู่ในอาการโคม่า ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดออกอีกครั้ง และเป็นคุณลุงที่มาช่วยลูกน้อย มองดูร่างของพี่สะใภ้ที่อยู่ตรงหน้าเขา จินมานตกอยู่ภายใต้การโทษตัวเองไม่รู้จบ แต่เพื่อความปลอดภัยของหลานสาว เขาสามารถออกจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่จีอันสูญเสียพ่อแม่ของเธอไปในชั่วข้ามคืน บาดแผลทางจิตใจนั้นรุนแรงมากจนเธอต้องทนทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้า ความพิการทางสมอง และไม่สามารถสื่อสารได้ตามปกติ จินมานพาลูกน้อยไปที่บ้านพักแถบชานเมือง นี่เป็นครั้งแรกที่จีอันรู้ว่าลุงของเขารวยแค่ไหน และจินมานไม่สามารถยอมรับการเป็นหลานสาวได้ ต้องทนทุกข์เพื่อตัวเอง เลยตบหน้าตัวเองแรงๆ หลังจากที่จีอันไปโรงเรียน เพราะไม่รู้วิธีพูด เลยตกเป็นเป้าของการกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมชั้น ได้ยินมาว่าแม่โง่ของเขาถูกพ่อแทงจนตาย อะไรนะเพราะเหตุใดเพราะล่วงประเวณี พ่อของเขากระโดดลงจากหลังคาสุสานจนเสียชีวิต ไม่ฆ่าตัวตายจริงๆไปถามแม่เธอสิ ทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่รู้เรื่องนี้ จีอันได้ยินพ่อแม่ของเธอพูดแบบนั้น ยกเก้าอี้ขึ้นแล้วฟาดหัวเพื่อนร่วมชั้นชายคนหนึ่ง สิ่งนี้ทำให้เธอไม่มีเพื่อนเลย ในขณะเดียวกันจินมานก็ไม่เคยดูแลลูกๆของเขาเลย ไม่รู้จะสื่อสารยังไงเหมือนกัน เขาทำได้เพียงปกป้องโดยไม่มีการรบกวนมากนัก หวังว่าเธอคงจะออกตัวได้อย่างแข็งแกร่ง วันนั้นจีอันถูกขังอยู่ในโกดังโดยกลุ่มเด็กซุกซน จนถึงค่ำก็ไม่มีใครมาตามหาเธอ ทันใดนั้นเธอก็เห็นสัตว์ป่าตัวหนึ่งอยู่ที่มุมถนน ด้วยมือที่ขาดอยู่ในปาก เธอกลัวมากจนกระแทกประตูอย่างเมามัน หวังว่าจะมีคนมาช่วยคุณ ด้วยความตื่นตระหนก ในที่สุดเธอก็เปิดปากเรียกชื่อลุงจองจินมาน พ่อของเขาจินมาน พ่อของเขาจินมานเห็นลุงเปิดประตูต่อหน้าจีอัน รีบเข้าไปกอดเขาทันที ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ก็บอกชัดเจนว่าจะมาทันที
治安立刻扑上前抱住了他。
ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นตอนนี้เท่านั้น ขอโทษนะจีอันจองจีอัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเริ่มกลมกลืนกัน แต่ความจริงที่ว่าเขาแอบเปิดร้านขายอาวุธ เธอไม่รู้จนกระทั่งเธอเป็นผู้ใหญ่ ในเวลานี้คุณลุงถึงแก่กรรมอย่างลึกลับ ยังทิ้งมรดกให้เธอ 18.7 พันล้าน และเว็บไซต์ชื่อร้านนักฆ่า ระดับในเว็บไซต์จะแสดงเป็นโค้ด เฉพาะสมาชิกที่มีรหัสที่ออกโดยผู้ให้บริการ สามารถซื้อไอเทมได้บนเว็บไซต์นี้ สมาชิกที่มีรหัสสีแดง สามารถซื้อได้เฉพาะอาวุธที่ใช้ฆ่าคนเท่านั้น สมาชิกที่มีรหัสสีม่วงคือสายลับ และจะมีอุปกรณ์ดักฟังให้ด้วย หรืออุปกรณ์กล้องที่ซ่อนอยู่ ขาดอุปทาน ฆ่าตัวตายให้ตายอย่างไม่เจ็บปวด สมาชิกของรหัสสีเหลือง เป็นเจ้าของผลที่ตามมาทางเพจจะจัดส่งยาให้ ผงซักฟอกและอุปกรณ์ทำความสะอาดที่จำเป็น เพื่อกำจัดศพและผลที่ตามมา หากจำเป็นก็จะมีการจัดเตรียมบริการสำหรับผู้บริหารด้วย เจ้าหน้าที่ที่แตกต่างกันสามารถหลบเลี่ยงกฎหมายได้ ในที่สุดสมาชิกรหัสสีน้ำเงิน มีสมาชิกรหัสสีน้ำเงินเพียง2คนเท่านั้น นั่นคือจีอันและลุงจินมาน ขณะเดียวกันเว็บก็มีกฎเกณฑ์ ใครก็ตามที่ได้รับรหัสจากเว็บไซต์ อย่าโจมตีผู้คนด้วยรหัสสีเขียว หากมีใครฝ่าฝืนกฎนี้และได้รับรหัส จากนั้นทุกคนจะต้องต่อสู้เพื่อปกป้องรหัสสีเขียว
너는 상식적으로 이게 말이 돼?
หลังจากได้ยินเสียงอันรุนแรง คนสองคนไปที่ห้องนั่งเล่นทันทีเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ผลลัพธ์ก็คือพวกเขาเห็นกำแพงบ้านพังทลายลง ในขณะนี้มีโดรนปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา วินาทีต่อมาพวกเขาก็โจมตีคนสองคน ดูเหมือนกระจกกำลังจะแตก สัญญาณโทรศัพท์หาย ทั้งสองคนกำลังวางแผนที่จะหลบหนีผ่านประตูหลัง ทันใดนั้นก็มีอีกคนหนึ่ง นี่คืออะไร กันกระสุนไหม ทั้งคู่ต่างประหลาดใจกับโครงสร้างของห้อง เมื่อเครื่องบินหยุดโจมตีกระทันหัน แต่แล้วพวกเขาก็เริ่มทิ้งระเบิดเวลาลงบนกระจก วินาทีต่อมาหน้าต่างกระจกก็ระเบิด สองคนวิ่งเข้าห้องได้เท่านั้น เมื่อเครื่องบินบินลึกลงไปก็ซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า แม้ว่าตู้เสื้อผ้าจะกันกระสุนแต่ก็ไม่กันระเบิด ไม่นานประตูตู้เสื้อผ้าก็ถูกเปิดออก เมื่อชีวิตของจองมินตกอยู่ในอันตราย จีอันพูดขึ้นและขอให้เขาก้มศีรษะลง เธอดึงหนังสติ๊กในมือของเธอ โดรนเสียการทรงตัว และเริ่มโซเซ จีอันใช้โอกาสนี้ยกเก้าอี้และพังมัน ขณะเดียวกันก็มีชายกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกัน ผู้นำหยิบกริชปาดแขนเพื่อเอาชิปโค้ดข้างในออกมา เพียงเพื่อวาดเส้นที่ชัดเจนกับร้านนักฆ่า ทันทีหลังจากนั้นพวกเขาก็หยิบกล่องอาวุธออกมาแล้วยิงใส่มือของจีอัน รู้สึกเสียใจเล็กน้อยสำหรับจินมาน ดังนั้นถ้าเขาตายเขาก็จะตาย การดำรงชีวิตก็ต้องอยู่ดีมีสุข เอาละจับหลานสาวของพ่อนายจินมานก่อน หรือฆ่าคน เธอจะได้รับรางวัลอันงามสง่า พูดเสร็จแล้วบางคนเตรียมออกเดินทางตามหาจีอันเพื่อเอาหัว เธอแลกโบนัสมากมาย
说完，几人就准备出发去寻找治安，取他的人头换取丰厚的奖金。